นี่เราอยู่ที่เมืองเก่า
ฮอย
ฮอยอัน
อัน อันไหนอ่ะ
อันนั้นอันนี้
อันนี้แหละ
โอเค
เวลาเห็นเราพูดภาษาไทยเขาก็จะเข้ามาพูดหาใช่ไหม
เขาก็จะพูดกับเราว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยจะไม่คิดตังค์เราก็เลยจะบอกว่าเรากินเสร็จปุ๊บไม่อร่อย
แล้วเขาก็จะตีหมาม้าเลย
ก็จะให้ ชายชุดดำ3คนไปลากเราไปกระทืบ
นี่เราอยู่ที่เมืองเก่า
ฮอย
ฮอยอัน
อัน อันไหนอ่ะ
อันนั้นอันนี้
อันนี้แหละ
โอเค
ตอนนี้เราลงรถทัวร์แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะไปไงต่อครับ
นั่งรถไฟฟ้าเสียคนละ100ค่ะ
ไปหาของกินอร่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปดูเมืองเก่าแนวแบบ ฝรั่งเศส ถ้าเป็นภูเก็ตก็จะเป็นแนวชิโนโปรตุกีส
คืออะไรคะ
ก็เมืองเก่าเหมือนกันเป็นแบบ
แต่ถ้าเกิดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ชาวยุโรปมาสร้างไว้ ชิโนโปรตุเกสตอนนี้น้ำแกงนี่สลบไปแล้วที่รถอะไรคะ
รถไฟฟ้า
หรอรถไฟฟ้าเหมือนรถกอล์ฟเนาะ
น่าจะเป็นรถกอล์ฟไปแหละ
เพื่อที่จะต่อเข้าไปที่เมืองใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไหนคะ
ตลาดฮอยอันนะคะ
ตลาดเก่าในเมืองฮอยอันใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ ตลาด
หนูจะมาซื้ออะไรนะ
จะมาซื้อชีสเวียดนาม
จะเป็นสาวเวียดนามเหรอ
เป็นตึกเก่าเดี๋ยวไปดูกันนี่มันจะมีบรรยากาศมีไฟสองข้างทาง นะ
เนี่ยนะคะก็จะเป็นตึกเก่า
เออเนี่ยไปดูกัน
เป็นสไตล์
ใช่ ตอนนี้เดินมาครึ่งแล้วใช่ไหม คุณยายก็จะให้ลอยกระทงอยู่นี่
ใช่ มันลอยเขาบอกเขาเรียกลอยโคมแต่มันคือลอยกระทง
ลอยโคม มันคือเทียนกับกระดาษ
ตอนนี้เราซื้อเลมอนทีนะคะโอ้
ลองดูลองดูลองดู
ไหนล่ะบิวไปไหนแล้ว ไอ้เนี่ย
ให้แกไปให้แก โอเค
15,000
ดอง
yes
ก็ประมาณ15 บาท 1,000 ดองเท่ากับบาท50โดยประมาณ ไอศครีมโรลน้ำพริกสนใจไหมคะ
ไอติมทอดนั่นเอง
Feel ดีนะบรรยากาศดีที่นี่โอเค
อยู่ร้านเนียนเปลี่ยน
อ่ะเราออกเสียงไม่ได้
เราออกสำเนียงเขาไม่ได้
เนียนเจียนเยวน
นี่แต่ว่า
restaurant
Yeah, Miên Tuyền restaurant.
restaurant โอเค
แต่ว่าอาหาร
แล้วน้ำพริกอยากกินอะไรคะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ซึ่ง
เรากินซีฟู้ดไปเลยไหม
นี่มีซีฟู้ดด้วยนะคะ
เอาซีฟู้ดไปเลยไหมลูก
เอาซีฟู้ดเลยก็ได้
เผื่อไปนู่นเราเหนื่อยไม่ต้องออกจากโรงแรมแล้ว
มันเหนื่อยไม่ต้องออกจากโรงแรมแล้วไง
ขี้เกียจเนาะ
ปลาหมึกย่างน่ากินนะ
เอาเลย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  ซีฟู้ดก็น่ากิน
Seafood อร่อย seafood อร่อย
อร่อยอร่อย delicious
No อร่อย no money. You no pay money.
yes อ้าวสรุปเราสั่งอะไรไปบ้างคะตะกี้
คือตอนแรกว่าจะกินอาหารทะเลที่โรงแรมใกล้ๆโรงแรมแล้วป๊าบอกว่าเพื่อเราไม่ตื่น
เผื่อเหนื่อยไงเงี้ยเพราะว่านี่ต้องอยู่อีกต้อง2 ชั่วโมงนะ เราอยู่ใช้เวลาที่นี่เพิ่งตอนนี้เพิ่งจะผ่านไป20 นาที
เราเลยสั่งอาหารทะเล
โอเคมีอะไรบ้างคะ
หอยเชลล์ใช่ไหม
เอาหอยเชลล์ grill ใช่เผาใช่ไหมคะ
หอยเชลล์อบชีส แล้วก็กุ้งบาร์บีคิว
กุ้ง
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างมาม่าอยากกินปลาหมึกย่างแล้วก็มีสั่งเฝอของต้นตำรับต้องกินที่
แล้วมีอะไรอีก
ใช่ใช่ใช่
เวียดนามคือเฝอที่เป็นอาหารเวียดนาม
คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
ใช่ใคร
ต้องลองต้องลอง
บรรยากาศก็ดีนั่งอยู่ริม เมืองเก่าแม่น้ำ
แม่น้ำ
ริมสะพานที่ดังมาก
อะไรดังนะ
สะพานเพราะว่าคนเยอะมาก <laughs> มาแล้วเวลาเห็นเราพูดภาษาไทยเขาก็จะเข้ามาพูดหาใช่ไหม
No money
เขาก็จะพูดกับเราว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยจะไม่คิดตังค์เราก็เลยจะบอกว่าเรากินเสร็จปุ๊บไม่อร่อย
แล้วก็ตีหมาม้าเลย
แล้วก็จะให้ ชายชุดดำ3 คนไปลากเราไปกระทืบ
<laughs>
ไม่อร่อยไม่คิดตังค์ทุกร้านพูดอย่างนี้หมดเลยนะ
แต่ว่าแบบว่าเป็น ใช่เหมือนเป็น pattern ที่เขาต้องพูดอ่ะ
ไม่อร่อยไม่คิดตังค์
แล้วแม่บอกว่างั้นแม่เลยพูดว่างั้นพูดว่าไม่อร่อยได้ไหมพี่ก็ว่าตีเลย
ลักละละ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าโดนแน่นอน <laughs> เอาแล้วน้ำแกงไปไหนอะคะ
หลับ
แอมแท
ตลบ
หลับสบายเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะครับว่าน่ากินขนาดไหนโอเคไหม
จริงจัง
โอเคค่ะ
แรกมาแล้วครับนั่นคือหอยกริล
ให้มาม่าลองชิมดูก่อนนะ
ให้หมาม่าชิมก่อนแล้วเอาผักออก
มาลองก่อนเลย
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวมาม่าลองชิมดูก่อนนะ
ให้ด้วย
เอาผักออกให้ด้วยมันก็ไม่เข้มจ้นจีใช่ไหม
หนูอยากกินแต่หอย
มาแล้วจานที่สองก็มาแล้วครับอันนี้เฝ
เฝอเฝอ
เงินเปิดดูจะจิ้มให้
อต้นตำรับเฝอ
เอาลืมใส่น้ำจิ้มเอาใส่น้ำจิ้มก่อนนี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบใส่เข้าไป
นี่คน แล้วป๊าป๊าหนูจะกิน
คือตะกี้เอาเข้าไปแล้วเราร้อนไงเลยคายออกมาใหม่
เป่าก่อนสิจ้า
นี่จะกินแล้ว
โอ้รอทีละอย่างสิจ้า หอยเชลล์กริล เป็นไงสู้มหาชัยได้ไหม <laughs> สู้บางแสนพัทยาได้ไหมจ๊ะ <laughs> ซีฟู้ดยังไงก็สู้ของเราไม่ได้หรอก
ยัง
ลองสิเฝอต้นฉบับ
รสชาติมันเหมือน
เหมือนเส้นแทมแทม
ไม่อะมันเหมือนอะไรนะแม่ ที่แม่บีทำให้กินอ่ะ
ก๋วยจั๊บเหรอ
ใช่รสชาติ
ก๋วยจับยวนคล้ายๆกัน
ใช่
มาแล้วกุ้งกับปลาหมึกไหนพริกลองเชสซิ
อ่ะ
อร่อยเคยไปแล้วค่ะ
ในเวลาชิ้นหนึ่งเหรออย่างเร็วอ่ะ
ไม่แบบ นี่ฉันเป็นคนสั่งนะ เธอช้าๆ slowly
มันชอบ
มันคือหนวดปลาหมึกนะป๊าป๊า
ต้องอื่นไม่มาอร่อย
กินให้หมดก่อน130,000 ดอง ปลาหมึกจานนี้
ประมาณ100 กว่าบาท
อร่อยนะ
ต้องเบิร์ละมั้งลองเลย อ่ะสรุปครับมื้อนี้กินไป 876,000 ก็อร่อยสะใจไป ความอร่อยยังไม่หยุดแค่นี้ครับ ต่อด้วย เหมือนเค้กข้าว
พิซซ่า
rice paper cake
no
นี่ไง rice paper cake ไงหน้าตาน่ากินไหม
เค้กข้าว
มี vegetarian มีชีสมี chicken มี traditional มี traditional ก็คือ
เราเลือกเป็นชีส
รูปแบบของ เวียดนาม
คนชอบกระเทียมเจียวน่าจะชอบ
อร่อยไหมคะ
กระเทียมเจียว
ยังไม่ค่อยชอบเหรอ
ไม่ชอบกระเทียมเจียวไง
กระเทียมเจียว <laughs> ตอนนี้เราถึงถนนท่าแพแล้ว
แม่เอาไปมันกระเทียมเจียว
เหมือนถนนท่าแพเลยตรงนี้ <laughs> ไปถนนคนเดิน ไหนปิ๊งสั่งอะไรคะ
น้ำปั่น
น้ำปั่น
เมื่อกี้ได้เทสพิซซ่าไปแล้ว
อร่อยไหมครับ
อร่อยอ่ะก็ถ้าเกิดคนที่ชอบอ่ะก็จะอร่อย แต่สำหรับหนูไม่ชอบหอมเจียว
แต่มาม่าอร่อยนะ <laughs>
หนูไม่ชอบเอาไป
สั่งอะไรไปคะเนี่ย
ของหนูเป็นแตงโมปั่น
โอเค
ของป๊าป๊าเป็นสับปะรดปั่น
เยี่ยม ป้าว่าบรรยากาศดีนะป้าชอบชิลดีเนาะมาเนาะเหมือนได้แบบ เที่ยวผ่อนคลายเนาะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมาม่าไปทำขายในคาเฟ่อะ
<laughs> คาเฟ่ก็ป้าป้าน่ะดีอยู่แล้ว
ไม่รสชาติดีกว่า
เหรอ
ป้าป้าไม่มีอะไรเลย
แล้วก็ผสมผสานเนี่ยผสมผสานผสมผสาน
ประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์
คนรู้หมดเลยว่าเรามาเอาที่นี่แทมแทม
แพ้
นี่อีกหนึ่งธุรกิจก็คือแค่จัดฉากถ่ายรูปนะเนี่ยจัดฉากถ่ายรูปแบบนี้สวยมากแต่มันต้องกลางคืนไง
ตอนนี้เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้ว
เป็นไงชอบไหม
หนังท้องไหม
ท้องแบบตึงเลย
ชอบไหมชอบไหม
ตึงมากชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบอะไรคะ
feel good ไหม feel good
ชอบปลาหมึก
ชอบของกินอีกแล้ว
อืม <laughs>
ไปเลยกลับ
เรื่องของเรื่องคือปลาหมึกจานแรกไม่พอต้องมีจานสองว่าไงครับ
จานสองอร่อย
แกงก็มาตื่นตอนท้ายแกไม่ได้เห็นแสงสีเลย ชมเมืองครับผม กลับมาแล้วครับ แกเพิ่งมาตื่นตอนท้ายเลยไม่ได้ชมสีสันเลยนะคะ ได้ดูตอนท้ายนะครับแกง